สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเนเฟอร์ติตี้สาระไม่ไร้สาระ ซีรีส์นี้คือซีรีส์แมว AroundTheWorld ซีรีส์นี้เราจะมีคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าเหมียวทั่วโลก ซึ่งเราประเดิมซีรีส์นี้ด้วยน้องแมวมงคลของไทย แมววิเชียรมาศหรือที่ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อ Siamese Cat เนี่ย ไม่ได้เป็นแค่แมวสวยงามธรรมดานะ เป็นแมวที่เคยถูกเลี้ยงในวังและวัดวาอารามของไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณเลย จุดเด่นของน้องคือขนสีครีมอ่อนที่มีแต้มสีเข้มตามปลายหู หน้า เท้า และหาง และที่พิเศษสุดๆ คือ ดวงตาสีฟ้าสดใส ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้อง รู้ไหมว่าทำไมขนของน้องถึงมีสีแต้ม เป็นเพราะว่ายีนที่ควบคุมสีขนของแมววิเชียรมาศไวต่ออุณหภูมิมากๆ ตอนน้องเกิดใหม่ๆ ลูกแมวจะตัวขาวโพลนทั้งตัวเลย เพราะตอนอยู่ในท้องแม่ ตัวของน้องจะอุ่นมาก พอออกมาเจออากาศข้างนอก ส่วนที่เย็นกว่า อย่างปลายหู ปลายจมูก หรือปลายหาง ก็จะค่อยๆ พัฒนาเม็ดสีเข้มขึ้นมา เจ้าเหมียวน้อยพันธุ์นี้ วิเชียรมาศเหมือนเป็นเทอร์โมมิเตอร์มีชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับเมธเฟอร์ติตี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ